คะอย่างพลอยเนี่ยพอจะเป็นผู้สื่อข่าวได้ไหมอะ
ได้อยู่แล้วน้องพลอยอย่างน้องพลอยเป็นนักข่าวได้อยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ว่าไงครับตั้มอืม
ว่าไงจ๊ะน้องพลอย ทำอะไรกันอยู่
ก็ซ้อมเป็นผู้สื่อข่าวไงคะ ที่พี่มาเคยบอกว่าจะพาพลอยไปคุยไง
อ๋อ เออว่าแต่ว่า ฝึกนานแล้วเนี่ยคอแห้งหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาให้นะ
แล้วน้องพลอยอยากจะไปสอบเป็นผู้ประกาศข่าวไหมครับ
อืมก็เนี่ยค่ะ
กาแฟเย็นแก้วหนึ่งครับ คุณครับ